สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการสุวรรณภูมิโฟกัสนะคะ วันนี้ก็มาพบกับเราทั้งสองคนนะคะ
ค่ะ
คือน็อตรังสิมันต์ค่ะ
ดาวรังสิมันค่ะ
ค่ะวันนี้เราจะพากันไปไหนนะคะ ก็รู้สึกว่าสัปดาห์นี้เราคงจะต้องพาไปถึง2วัดนะ
ใช่ค่ะ กลับมา2สถานที่อีกแล้วนะคะ
นะคะ
<chuckles>
มี2สถานที่ที่ไหนบ้างนะคะ แต่วันนี้นี่สถานที่แรกเนี่ยเป็นไม่ใช่วัดนะ เป็นปราสาทนครหลวง
ค่ะ เรียกว่าเป็นโบราณสถานอีกแห่งหนึ่งของจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะ
ใช่นะคะ แล้วที่เรารู้มาด้วยนะคะว่าอยู่ในช่วงของพระเจ้าปราสาททองนะคะตอนนี้ให้คุณผู้ชมไปชมก่อนนะคะ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวมาเจอกันค่ะ
โอ้โห เป็นจังหวะที่
พอเหมาะเลยค่ะ
ไม่ใช่ปุ๋ยเล็กก็อยากเห็นเรือ
เขาบอกว่าไม่ค่อยได้เห็นเรือ
<laughs> ใช
คำว่าแควนี่ก็ยังติดค้างอยู่ใช่ไหม
่ ใช่ค่ะ
เราอยากจะรู้เรื่องคำว่าแควแปลว่าอะไรมีความหมายว่ายังไง
อืม
เดี๋ยวเราไปเจอกันข้างในดีกว่า
อ้าว
อ้าว
พี่นัทเขายังไม่บอก
นึกว่าจะเล่าให้ฟังแล้ว
นะ
โอ้พี่น็อตคะ
คุณผู้ชมแปลกใจไหมคะว่าทำไมถึงมีรัชเกล้ารัชกาลที่5อยู่ที่นี่
พระบรมรูปของพระองค์ใช่ไหมคะก็เพราะว่าอยากจะบอกคุณผู้ชมพี่น็อตแล้วก็น้องดาวเลยนะคะที่นี่เนี่ยเคยเป็นก็เรียกว่าเป็นพระพาที่ประทับของพระองค์เวลาที่รัชกาลรัชกาลที่5เสด็จขึ้นจากเรือพระที่นั่งไง
ค่ะ ค่ะ
ค่ะแล้วก็นอกจากนี้ยังมีโบราณสถานที่สำคัญอีกด้วยนะน้องดาว
ใช่ค่ะนี่นะคะ
ค่ะ
ถ้าเรามองเป็นเส้นทางตรงไปตรงนี้นะคะ ก็จะเปรียบเสมือนเป็นเส้นทางเสด็จพระราชดำเนินของพระองค์ด้วยค่ะ
อืม
แต่ว่ามันจะมีรายละเอียดบอกอยู่ตรงนู้นค่ะพี่
อืม
โอ้
น็อตพี่หมวยเล็กคะเดี๋ยวเราเดินไปดูกันดีกว่าค่ะ
ค่ะเราไปดูกัน
อ๋อ ค่ะ
พี่หมวยเล็กที่ดาวชี้ให้ดูเมื่อกี้
ตอนนี้นะคะก็อยู่ในช่วงของนี่ Extreme Focus ค่ะแต่ว่าทำไมเราถึงยืนกันอยู่แค่2คนเนี่ยสิ
น็อตเนี่ยกระซิบบอกดาวมาว่าอยากจะไปดูอีกสถานที่หนึ่งก่อนเลยให้เราสองคนมาตรงนี้ก่อนค่ะ
แต่ว่าตอนนี้คุณผู้ชมเมื่อกี้ที่เราบอกนะคะช่วง Extreme Focus เนี่ยเราพาคุณผู้ชมมาที่นี่เลยเป็นโฉนดที่ดินซึ่งตอนแรกเนี่ยพี่น็อตเนี่ยเขาเกริ่นเอาอะไรไว้ช่วงตอนเปิดรายการเลยนะ
ใช่
เกี่ยวกับแควป่าสักฮะ
เรื่องแควป่าสักก็ยังสงสัยกันอยู่ไงตอนแรกว่าเอ๊ะอะไรยังไงทำไมถึงเรียกว่าแควป่าสักแต่ว่าเรารู้แล้วคำตอบแล้วล่ะดูได้จากในโฉนดอันนี้เลยค่ะแต่ว่าก่อนที่จะไปดูเรื่องแควป่าสักค่ะนี่อยากให้ดูอันนี้ที่เราพูดไว้ว่าถ้าเรามองจากตรงเมื่อกี้ที่เรายืนกันอยู่นะคะ
ค่ะ เพราะว่าเขามีภาพ
ก็คือบริเวณตรงนี้ใช่ไหมคะ
อือฮึ อืม
และเนี่ยเป็นเส้นตรงไปตรงเนี้ยก็จะเหมือนเป็นเส้นทางที่รัชกาลที่ 5ค่ะเสด็จพระราชดำเนินมา
ตอนแรกเรายืนอยู่ที่หน้าพระบรมรูปของรัชกาลที่ 5
ใช่ค่ะ
ถ้าหากว่าเราเดินตรงมาเรื่อยๆเราก็จะเจอกับสถานที่สำคัญที่บอกไปก็คือคุณผู้ชมปราสาทนครหลวง
ค่ะ
ตอนนี้เรายังไม่ได้เดินไปถึงตรงนั้น
ยัง
แต่เราบอกก่อน
ให้อดใจรอแต่ว่ารับรองว่าน่าสนใจแน่ๆ
อ้าวแล้วน้องดาวแควป่าสักที่น็อตเกิดล่ะ
นี่ไงคะที่หมวยเล็กอยู่ในนี้เลยที่เขาบอกไว้ว่าแม่น้ำแควป่าสักค่ะซึ่ง
อ๋อ
แควป่าสักเนี่ยเป็นจุดที่คลองบางพระครูค่ะซึ่งมีต้นกำเนิดมาจากแม่น้ำลพบุรีเนี่ยไหลมาบรรจบกับนี่เลย
ตรงนี้ใช่ไหม
ค่ะ
อ๋อแม่น้ำป่าสักคือเอาง่ายๆไหลมาบรรจบอยู่บริเวณนี้พอดี
ใช่ค่ะ
ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นบริเวณที่กว้างแล้วก็ลึกมากว่าอย่างนั้น
ใช่ค่ะ
แต่อยากจะบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ย แต่ก่อนเนี่ยตรงนี้เป็นแค่ที่โล่งๆธรรมดาเลยนะแล้วคุณผู้ชมตรงนี้ร้อนมากร้อนมากแต่ในปัจจุบันเนี่ยนะคะบรรยากาศร่มรื่นขึ้นเยอะเลยน้องดาวอีกที่นึงเนี่ยเรียกว่าศาลาพระจันทร์ลอยไง
ศาลาพระจันทร์ลอยรู้สึกคุ้นๆชื่อนี้นะพี่หมวยเล็ก
ถ้าคุณงั้นเดี๋ยวเราไปดูกันตรงนู้นดีกว่าว่าเป็นยังไง
อ่ะไปเลยเมื่อกี้ดาวจะก้าวแล้วเนี่ยเรารอให้พี่พาไปเนี่ย
ไป
นี่ไงคะพี่หมวยเล็กศาลาพระจันทร์ลอย
ไหนพี่มานี่พี่ยังไม่เห็นพระจันทร์ลอยเลย
ไม่ใช่พระจันทร์ลอยอย่างนั้นเดี๋ยวเข้าไปดูข้างในเดี๋ยวจะรู้ว่าศาลาพระจันทร์ลอยที่พูดกันเนี่ยหมายถึงอย่างไรค่ะ
<laughs> ล้อเล่น นี่แต่บรรยากาศรอบๆก็สวยนะดอกไม้โอ้ นี่แหละค่ะคุณผู้ชมศาลาพระจันทร์ลอยนะคะอย่างที่บอกนี่พระประหลัดปื้มแห่งวัดจักรวรรดิราชาวาสเนี่ยได้มีการสร้างศาลาพระจันทร์ลอยขึ้นเพื่อประดิษฐานพระจันทร์ลอยไงน้องดาว
และถ้าเราลองสังเกตดูลักษณะของพระจันทร์ลอยนะคะพี่หมวยเล็กก็จะเห็นว่าเป็นแผ่นหินทรงกลมใหญ่ๆคล้ายกับวงล้อพระธรรมจักรค่ะแต่ว่า
ค่ะ
รูปร่างก็อาจจะไม่ได้เห็นลายเห็นอะไรชัดเจนแล้วล่ะค่ะเพราะว่ามีการปิดทองทับๆกันมาเป็นเวลาหลายๆปีค่ะซึ่งพระจันทร์ลอยนี้นะคะก็มีเรื่องราวที่เป็นปาฏิหาริย์เยอะแยะเกิดขึ้นมากมายค่ะจนเป็นที่สักการะบูชาของผู้คนแต่อดีตมาจนถึงปัจจุบันในทุกวันนี้ค่ะแต่ว่าถ้าคุณผู้ชมนะคะอยากจะทราบเรื่องราวของพระจันทร์ลอยแบบเต็มๆนะคะก็สามารถไปย้อนดูสุวรรณภูมิโฟกัสเทปเก่าๆที่พี่จิวค่ะเคยพามาที่หมู่บ้านอารัญญิกได้ค่ะ
อืม ค่ะ อืม อืม เดี๋ยวเราพาคุณผู้ชมแล้วก็น้องดาวเนี่ยไปที่ที่ชาวบ้านขายของกันดีกว่าจะมีอะไรขายบ้างเดี๋ยวไปกันค่ะ
ไปค่ะ โอ้ยเข้าไปได้เลยได้ไหมพี่หมวยเล็ก
หยุดก่อนอย่าพึ่งหยุดตรงนี้เลย
โอ้
อุตส่าห์มายืนตรงนี้แล้วเห็นไหมป้ายข้างบนเขาเขียนว่าอะไร ชุมชนท่องเที่ยวโอท็อปนวัดวิถีค่ะคุณผู้ชม ด้านในเนี่ยมีอะไรที่น่าสนใจอีกเยอะแยะเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะพาคุณผู้ชมเนี่ยเข้าไปข้างใน เพราะว่าน้องดาวเขาอยากเข้าจะแย่แล้วอัดอั้นเหลือเกิน
ใช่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 
เดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกันดีกว่าค่ะ
ไปค่ะ พี่หมวยเล็ก
อืม
ใหญ่โตนะ
ใหญ่มาก
อลังการนะพี่หมวยเล็ก
ถ้าเรามายืนอยู่ตรงนี้คุณผู้ชมเห็นไหมคะที่นี่อะค่ะนี่เลยปราสาทนครหลวงซึ่งคุณผู้ชมเนี่ยก็จะเห็นได้นะคะว่าในช่วงสมัยของสมเด็จพระเจ้าปราสาททองเนี่ย ได้ทรงโปรดให้ช่างเนี่ยไปลอกแบบมาจากปราสาทนครวัดนครธมก็ไม่เหมือนกันซะทีเดียวนะเพราะว่าตอนที่สร้างขึ้นเนี่ยสร้างไม่เสร็จ
อ๋อไม่เสร็จสมบูรณ์
ใช่ใช่
แต่ว่าเราเข้าไปดูใกล้ๆกันกว่านี้ดีไหมเพราะว่าเราก็ต้องขึ้นไปข้างบนกันด้วยนะพี่หมวยเล็ก
ค่ะ อ๋อเห็นนี้ใช่ไหม
นี่ไง
อืม โห
แบบแปลนของปราสาทนครหลวงค่ะพี่หมวยเล็ก
อืมสวยจังเลยอ่ะ นะคะ
นี่พี่หมวยเล็กแต่ว่าที่พี่หมวยเล็กเล่าให้ฟังใช่ไหมว่าปราสาทนครหลวงแห่งนี้
อืม
สร้างขึ้นตั้งแต่สมัยสมเด็จพระเจ้าปราสาททองแต่ว่าที่เราเห็นว่ามีการสร้างสิ่งต่างๆขึ้นอยู่บริเวณส่วนยอดสุดของตัวปราสาทเนี่ยเขาบอกว่าสร้างขึ้นในราวช่วงเวลารัชสมัยของรัชกาลที่
อืม
4 ค่ะ
อ๋อ
โดยนายปิ่นหรือว่าตาประขาวปิ่นเนี่ยได้มาสร้างรอยพระพุทธบาทประดิษฐานไว้อยู่ที่มณฑปด้านบนสุดของตัวปราสาทค่ะเนี่ยที่เราเห็นกันเป็นส่วนยอดลางๆเนี่ยแหละค่ะเดี๋ยวเราก็จะได้ขึ้นไปกราบนมัสการรอยพระพุทธบาทกันค่ะพี่หมวยเล็ก
อ๋อ เออถ้าอย่างนั้นก็ดีเลยเดี๋ยวได้รีบขึ้นไปกันแต่ว่าเดี๋ยวพี่พาน้องดาวเดินขึ้นไปตรงฝั่งนู้นดีกว่าทางเข้า
ค่ะ เราก็ต้องเข้าตามตรอกออกตามประตูสิคะพี่หมวยเล็ก
นี่ ใช่ใช่อ่ะไปกันดีกว่า
ไปค่ะ
นี่น้องดาว ก่อนที่น้องดาวเนี่ยจะขึ้นไปข้างบนด้วยกันกับพี่นะ
ค่ะ
เดี๋ยวขอพูดอะไรสักหน่อยละกันนะคะคุณผู้ชม คือแผ่นดินของพระเจ้าทรงธรรมได้มีการพบรอยพระพุทธบาทในช่วงเวลาของแผ่นดินตอนนั้น
ค่ะ
นะคะ ซึ่งหลังจากนั้นเองกษัตริย์ทุกพระองค์เนี่ยก็ต้องมาทำการนมัสการรอยพระพุทธบาท
เป็นธรรมเนียมปฏิบัติสำคัญธรรมเนียมหนึ่งเลย่ใช่ไหมคะ
ใช ใช่นะคะจนกระทั่งมาถึงช่วงรัชสมัยของสมเด็จพระเจ้าปราสาททอง ซึ่งพระองค์เองเนี่ยก็ทรงโปรดให้ช่างถ่ายแบบปราสาทพระนครหลวงกรุงกัมพูชประเทศเข้ามา แล้วก็ทรงกระทำเป็นพระราชวังที่ประทับร้อนไว้สำหรับเวลาที่จะไปกราบนมัสการ รอยพระพุทธบาทเนี่ยแหละ ฉะนั้นเนี่ยก็เลยหยิบยกนามเดิมที่ถ่ายมาให้ชื่อว่าพระนครหลวงนั่นเองค่ะ
งั้นไม่รอช้า
เข้าไปดีกว่า
ขึ้นไปกันเลยดีกว่าค่ะ รอด้วยค่ะดื่มน้ำเยอะจุกเลย
มัวแต่ไปซื้อของกินเยอะแยะแต่พี่ก็กินเยอะเหมือนกันนะพี่ไม่เห็นจุกเลย
โห นี่คือ
นี่ไง
ชั้นแรกนะคะหลังจากที่เราเดินขึ้นมา
อ่า ค่ะ
ซึ่งปราสาทพระนครหลวงเนี่ยเป็นอาคารก่ออิฐซ้อนกัน3ชั้นค่ะพี่หมวยเล็กแต่ละชั้นเนี่ยก็จะมีปางบริวารอยู่โดยรอบเลยค่ะซึ่งปางบริวารเนี่ยก็จะเป็นทรงสี่เหลี่ยมย่อมุมไม้20ค่ะ
อืม อืม
ปางบริวารแต่ละองค์นะคะก็จะประดิษฐานพระพุทธรูปอยู่2องค์ค่ะ
ที่นี่เขามีความแปลกอย่างหนึ่งคือแปลกตรงที่ว่ามีการก่อผนังด้านนอกตันด้วย เขาก่อผนังด้านนอกตันแล้วก็ทำเป็นช่องหน้าต่างหลอกไว้เหมือนกับช่องลูกมะหวดอ่ะ เออ ซึ่งก็จะเห็นได้ว่ารูปแบบการเจาะแบบนี้เนี่ยเป็นการเจาะรูปมะหวดที่มีตั้งแต่ยุคสุโขทัยเลยนะ อ๋อ
ยาวนาน
ใช่เป็นการเจาะหน้าต่างอาคารขนาดใหญ่ที่ยังไม่เป็นที่แพร่หลายไงน้องดาว
อ๋อพี่
อ่ะเดี๋ยวเราไป
ไปขึ้นชั้น 2อันนี้เราอยู่ชั้น1แล้ว
ด้านในกันก่อนไหม ใช่
ไปขึ้นชั้น2กันค่ะพี่หมวยเล็ก
ชั้นสองต้องมีอะไรอีกแน่เลยอะ
มีนี่ ทางที่เราเดินก็คือระเบียงโค้ดที่พี่หมวยเล็กพูดไปแล้วก็นี่ค่ะปางบริวารที่เราบอกว่าจะมีพระพุทธรูปเนี่ยประดิษฐานอยู่ปางละ2องค์
อ่าใช่
นี่ค่ะพี่หมวยเล็กคุณผู้ชมเขาทำเป็นท่อระบายน้ำทำเป็นช่องสามเหลี่ยมเพื่อให้น้ำเนี่ยไหลรวมกันไปสู่ข้างล่างค่ะ
ค่ะ อืม
นับไว้แล้วรอบตัวปราสาทนครหลวงเนี่ยมีทั้งหมดประมาณ40จุดค่ะพี่หมวยเล็ก
อ๋อ คือเราอะไปเดินนับมาใช่ไหมหรือยังไง
ดูข้อมูลมาแหมถ้าบอกว่านับก็เดี๋ยวว่าจะกลายเป็นว่าเป็นการโกหก
<laughs> อ๋อคือจริงๆอ่ะคุณผู้ชมถ้าหากว่ามองไปฝั่งตรงข้ามอ่ะมันจะมีแบบว่าตรงข้ามอย่างนี้เลยนะ
ใช่
หนูมองไปด้านนู้นอ่ะก็มีเหมือนกันเป็นสามเหลี่ยมแต่ว่า
ตรงนั้นก็มีค่ะมีทุกชั้นเลย
ใช่ความแปลกเนี่ยอยู่ที่ว่านอกจากเราจะเห็นระบบประปาของช่างในสมัยอยุธยาแล้วเนี่ย จริงๆก็ภาวนาในใจอยากให้น้ำไหลออกมาเหมือนกันนะแฮ่
ไม่ได้
<laughs> ล้อเล่นนะคะเอาเดี๋ยวเราไปที่อื่นดีกว่า
ไป
ไป นี่เราเดินขึ้นมาชั้น2 แล้ว
มาถึงชั้น 2แล้วค่ะ
ใช
ตรงนี้ก็ระเบียงคดนะพี่หมวยเล็ก
่ ก็ตอนแรกเนี่ยเราก็มองขึ้นมาข้างบนเหมือนกันเนี่ยตอนแรกที่เราอยู่ชั้น1 อ่ะ
ที่พี่พูด ที่เห็นช่องลูกมะหวนใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะแต่ว่าตรงนี้ก็ยังมีคือพื้นชั้นที่2แล้วก็บริเวณรอบๆนี่คล้ายๆกับชั้นแรกเลยนะ แต่ว่าเดี๋ยวเราเนี่ยขึ้นไปชั้น3กันดีกว่าชั้น3นี่ต้องมีอะไรต่างไปแน่นอนพี่ว่า
เอ๊ะ
ทำไม
หรือว่าจะมีอะไรที่น่าสนใจอยู่ที่ชั้น3หรือเปล่าพี่หมวยเล็ก
เอ๊ะไปดูสิไป
อยากรู้ต้องไปดูค่ะ
ไป 8 8แล้ว ด้านหน้าอีก ก็เป็น9ประตูแสดงว่า ชั้น3มี9ประตู
ใช่ค่ะชั้น3มี9ประตูส่วนชั้นที่1เนี่ยตอนที่เราไปดูเนี่ยเราแอบนับมาแล้วพี่หมวยเล็ก
ได้อะไร
ได้9ประตูเหมือนกันค่ะ
อ๋อเดี๋ยวนะ
ชั้นแรกมี9ชั้นที่2มี12และชั้น3นี่พี่หมวยเล็กนับได้เท่าไหร่นะคะ
ค่ะ เมื่อกี้พี่เดินมาจากนู้นเลย6 7 8แล้วด้านหน้าพี่เป็น9
และก่อนที่เราจะเข้าไปนมัสการรอยพระพุทธบาท4รอยที่ประดิษฐานอยู่ภายในมณฑปนะคะที่
ค่ะ
ตาปะขาวปิ่นได้มาสร้างไว้เนี่ยยังมีสิ่งที่น่าสนใจอยู่รอบๆตรงนี้อีกเดี๋ยวเราไปดูกันพี่หมวยเล็ก
เดี๋ยวคราวนี้ให้น้องดาวนำพี่ไปหน่อย
ไปค่ะ
ค่ะ คุณผู้ชมคะตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่หน้าพระสังกัจจายหรือว่าพระมหากัจจยนะค่ะที่นี่เนี่ยต้องบอกก่อนว่าชาวบ้านเนี่ยเขามีวิธีการอธิษฐานขอพรตามแบบฉบับของเขานั่นก็คือเดินเข้าไปนะคะแล้วก็ไปบีบเข่าองค์ท่านแรงๆเหมือนเป็นการนวดองค์ท่านแล้วก็ทำการอธิษฐานค่ะ
พระพิฆเนศที่อยู่ด้านหน้านี้นะคะ คุณผู้ชมเชื่อว่าน่าจะอยู่คู่มากับรอยพระพุทธบาทที่ประดิษฐานอยู่ภายในมณฑปนี้ค่ะ แต่ว่าถ้าลองสังเกตดูนะคะ พระพิฆเนศปางนี้ค่ะ จะมีความแปลกอยู่อย่างหนึ่งค่ะ ก็คือฐานโดยรอบองค์พระพิฆเนศนะคะ จะเป็นรูปหัวกะโหลกค่ะ ซึ่งผู้คนนะคะก็จะนิยมบูชานับถือพระพิฆเนศเป็นเทพเจ้าแห่งความสำเร็จค่ะ แล้วก็เป็นเทพเจ้าแห่งศิลปะวิทยาการแล้วก็การประพันธ์ค่ะ เชื่อว่าพระพิฆเนศปางนี้นะคะ น่าจะช่วยขจัดความอัปมงคลสิ่งชั่วร้ายแล้วก็โรคภัยต่างๆค่ะ
ดาว
พี่หมวยเล็ก
โห
นี่มาขอพรองค์พระพิฆเนศปางนี้แปลกกว่าที่อื่นๆ
แต่พี่ก็อธิษฐานพระสังกัจจายมาเหมือนกันนะเมื่อกี้
อ่ะเล่าไปก็เดินขึ้นไปด้วยเลยค่ะ
<laughs> โอเคข้างในเนี่ยก็มีรอยพระพุทธบาท4 รอยนี่
ที่ตาสขาวปิ่นได้มาสร้างไว้นะคะ
ค่ะ เราพาคุณผู้ชมเนี่ยเข้ามาภายในมณฑปแล้วซึ่งก็จะเห็นได้ว่ามีรอยพระพุทธบาทนี่ไง4
ค่ะ
รอยด้วยกันค่ะคุณผู้ชมเขามีความเชื่อกันด้วยนะคะว่ารอยพระพุทธบาท4 รอยนี้เนี่ยในภัทรกัปนี้เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยความเชื่อจะมีพระพุทธเจ้าตรัสรู้5 พระองค์ด้วยกันแต่รอยพระพุทธบาทที่เห็นมีเพียง4 รอยใช่ก็เพราะว่าอีกหนึ่งองค์ยังมาไม่ถึงยังเป็นพระโพธิสัตว์อยู่
สี่ค่ะ
นั่นก็คือพระศรีอริยเมตไตรค่ะ
แต่ว่าเขาบอกกันมาว่าการที่เราจะบูชารอยพระพุทธบาทเนี่ยต้องเป็นการถวายโภคทรัพย์ การสละปัจจัยเป็นการไม่ยึดติดกับทรัพย์สินสิ่งของ ก็เลยอยากจะถามพี่หมวยเล็กว่า มีปัจจัยที่พอจะสละ เป็นการบูชารอยพระพุทธบาทไหม
เดี๋ยว เงินพี่หมดตั้งแต่ไปตลาดแล้วพี่ยังขอเงินทีมงานซื้อกล้วยอยู่เลย
ของเรา
พี่น็อตโอ้ นี่ไงพี่น็อตมาพอดีเลย
พี่ก็ทำบุญมาเผื่อ
ค่ะ
เพราะว่าเป็นการแบ่งบุญ
พี่น็อตค่ะเอาให้คุณผู้ชมดูของที่พี่น็อตเอามาหน่อยแล้วกันว่าปัจจัยของพี่น็อตเป็นไงเอาเป็นดอกไม้นี่เป็นดอกไม้นะคะ
นี่นะคะ เป็นดอกไม้เป็นพุทธบูชาก่อน
ใช
แล้วเราก็มีโภคทรัพย์
่ ใช่
ก็จะให้คนละ4 เหรียญ
ขอบคุณค่ะเดี๋ยวหนูขอยืมก่อนแล้วเดี๋ยวใช้คืน
4 เหรียญ คนละ4 เหรียญไงเพราะว่า
ค่ะเป็นยังไงบ้างคะไปชมมาแล้วนะคะตื่นตาตื่นใจนะคะมีอีกที่หนึ่งนะคะ
ค่ะ ยังไม่หมดนะคะ
ยังไม่หมดวันนี้เราจะพาไปที่
วัดตำหนักพระเจ้าทรงธรรมค่ะ
อานะคะน้องดาวพอจะทราบรายละเอียดบ้างไหมคะเกี่ยวกับ
เป็นวัดสำคัญอีกแห่งหนึ่งค่ะ
อืม
ชื่อเนี่ยก็บอกอยู่แล้วนะคะว่า
บ่งบอก
วัดตำหนักพระเจ้าทรงธรรมก่อนหน้านี้เราไปยังสถานที่ที่มีความเกี่ยวข้องกับพระเจ้าปราสาททอง
ค่ะ
มาที่นี่ก็มาสถานที่ที่เกี่ยวข้องกับพระเจ้าทรงธรรมดูบ้างนะคะเรื่องราวจะเป็นยังไงเนี่ยก็ต้องไปติดตามรับชมกันค่ะ
อืม ใช
ที่นี่นะคะ
่
มีบ่อน้ำโบราณด้วย พาไปชมถึงที่เลยนะคะ
อืม
จะเป็นยังไงเนี่ยเดี๋ยวให้คุณผู้ชมไปติดตามรับชมเลยค่ะ
เชิญเลยค่ะ
เย้
ตอนนี้เรามาอยู่ที่
นี่แหละค่ะ
ท่าเจ้าสนุกค่ะ
จุดที่เป็นที่มาของคำว่าท่าเจ้าสนุกค่ะ
ใช่ คืออยากจะบอกก่อนว่าจุดตรงนี้เนี่ยนะคะเป็นจุดที่ สมัยก่อนเนี่ยเขาเชื่อว่าไม่ได้มีแค่บ่อนี้บ่อเดียว
โอ้มีหลายบ่อเลยใช่ไหมคะลึกมากนะคะ
นี่นะคะให้คุณผู้ชมได้เห็นไปด้วยนี่เป็นบริเวณท่อนะคะคือจะบอกว่าบ่อนี้ที่เขาบอกว่าสมัยก่อนเนี่ยเขามีความเชื่อว่าน่าจะมีหลายบ่อแต่ปัจจุบันเนี่ยค้นพบแค่บ่อนี้บ่อเดียวก็เพราะว่าเหมือนกับว่าไงอ่ะ
ระวัง
คืออยากจะบอกก่อนว่า ช่วงยุคของพระเจ้าทรงธรรมเนี่ยนะคะก็ได้มีการโปรดให้ช่างเนี่ยมาขุด โปรดให้ขุดเพื่อที่จะให้น้ำจากแม่น้ำป่าสักเนี่ยแหละค่ะไหลเข้ามาแล้วก็มากักเก็บไว้ในบ่อนี้ ซึ่งก็คล้ายๆกับพวกอ่างกักเก็บน้ำอะไรอย่างงี้ไหมน้องดาว
ใช่ค่ะซึ่งบ่อนี้นะคะสมเด็จพระเจ้าทรงธรรมก็ใช้อาบพระวรกายชำระล้างพระองค์ค่ะและเมื่อได้ชำระล้างพระวรกายแล้วก็จะมีความรู้สึกสบายเพลิดเพลินก็เลยเป็นที่มาของคำว่าเจ้าสนุกค่ะ
แล้วพระองค์ท่านไม่ได้
ใช่ค่ะ
ใช่ไม่ใช่แค่เพียงพระองค์เดียวที่ใช้บ่อน้ำนี้ค่ะยังโปรดให้บรรดาข้าราชบริพารที่ตามเสด็จเนี่ยได้ใช้บ่อน้ำนี้กันด้วย
สนุกคนเดียวนะ ใช่ ที่จะให้แจ่มชัดเลยเนี่ยเรามีท้ายรายการคุยกับท่านเจ้าอาวาส
ค่ะ
โอ้ดีเลย
อ๋อ
ดีเลยจะได้พาคุณผู้ชมไปด้วยจะได้รู้กันให้หมด
นะ
งั้นเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราเดินออกไปเลยดีกว่า
เดี๋ยวเราไป พาคุณผู้ชมมานะ
ค่ะ
อิ่มบุญอิ่มใจนะคะ
ใช่ค่ะ
ทำ หยอดตู้หยอดเหรียญไปแล้ว
เมื่อกี้หนูหยอดไปหลายเหรียญหยอดไปหลายตู้อยู่เหมือนกันค่ะพี่น็อต
และช่วงนี้เราก็อยู่กัน
Extreme
โฟกัส
นะคะก่อนที่เราจะไปรู้เรื่องราวเกี่ยวกับประวัติวัดนอกเหนือจากที่เราพูดไปแล้ว
ค่ะ
นะ
จริงๆมีอีกมากมายเลย
มาก
เยอะเลยของวัดนี้สิ่งที่น่าสนใจนะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
งั้นเราไม่รอช้าเนาะพากันไปเลยดีกว่า
ไปค่ะ
ไปค่ะ หลวงพ่อขาวค่ะคุณผู้ชมเป็นพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์คู่วัดตำหนักพระเจ้าทรงธรรมแห่งนี้ค่ะนอกจากชื่อวัดตำหนักพระเจ้าทรงธรรมแล้วก็ยังมีอีกชื่อหนึ่งที่ชาวบ้านเขาเรียกกันก็คือวัดพระขาวค่ะหลวงพ่อขาวนี้นะคะแต่เดิมค่ะเขาบอกกันว่าไม่ได้ประดิษฐานอยู่ที่ตรงนี้นะคะท่านประดิษฐานอยู่ที่สี่แยกตรงกลางถนนตรงด้านหน้าของวัดเลยค่ะแต่ว่าพอกรมทางหลวงได้มาทำถนนตัดผ่านเพื่อจะทำสะพานเนี่ยก็มีการต้องย้ายหลวงพ่อขาวท่านมาประดิษฐานไว้ที่ตรงนี้ค่ะแล้วแต่เดิมนะคะองค์หลวงพ่อขาวค่ะไม่ได้เป็นองค์เต็มองค์อย่างที่เราเห็นในปัจจุบันนี้นะคะเป็นเพียงก้อนศิลาแลง3ก้อนเท่านั้นค่ะแล้วก็ได้มีการนำท่านเนี่ยมาบูรณะแล้วก็นำชิ้นส่วนส่วนหนึ่งของก้อนศิลาแลงเดิมเนี่ยประดิษฐานรวมไว้กับภายในองค์หลวงพ่อขาวอย่างที่เราเห็นในปัจจุบันนี้ค่ะแล้วก็ด้านหน้าตรงนี้ค่ะคุณผู้ชมเขาบอกกันว่าเป็นพระอุระที่เป็นส่วนอกของท่านค่ะเดี๋ยวจะให้คุณผู้ชมเนี่ยเข้าไปดูใกล้ๆนะคะว่าจะเก่าแก่ขนาดไหนคะคุณผู้ชมเพราะเขาบอกกันว่าหลวงพ่อขาวองค์นี้นะคะมีอายุน่าจะมากกว่า100 ปีขึ้นไปอย่างแน่นอนค่ะ
พูดถึงคติทางพระพุทธศาสนานิกายมหายานค่ะเจ้าแม่กวนอิมก็เป็นพระโพธิสัตว์ผู้บำเพ็ญเพียรเพื่อที่จะตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าในอนาคตนั่นเองนะคะอันนี้ถือว่าสำคัญมากเหมือนกันแต่ไม่ใช่แค่เจ้าแม่กวนอิมเท่านั้นนะคะด้านข้างเนี่ยยังมีพระเจ้าทรงธรรมที่แกะจากไม้สักทองทั้งองค์อีกด้วยเดี๋ยวโมเล็กจะพาคุณผู้ชมไปดูกันค่ะ คุณผู้ชมคะในละครวิทยุเล่าขานตำนานวีรชนที่เราได้ออกอากาศกันไปเนี่ยนะคะเราก็จะเห็นเรื่องราวของพระเจ้าทรงธรรมค่ะซึ่งอยากจะบอกก่อนว่าหมวยเล็กเนี่ยก็เคยพาคุณผู้ชมเนี่ยไปกราบสักการะมาแล้วครั้งหนึ่งนะคะที่บริเวณด้านหลังวัดพระพุทธบาทซึ่งตอนนั้นเองเนี่ยมีพระบรมรูปเป็นพระบรมราชานุสรณ์สมเด็จพระเจ้าทรงธรรมค่ะแต่ครั้งนี้เนี่ยได้มีโอกาสมากราบสักการะอีกครั้งหนึ่งนะคะเดี๋ยวเราเนี่ยนะคะไปโบสถ์กันต่อเลยดีกว่าค่ะเพราะว่าพี่น็อตเนี่ยรอหนูอยู่ในนั้นแล้วค่ะ
เต็มอิ่มกับทั้งสองสถานที่แล้วนะคะ ทั้งสถานที่ที่มีเรื่องราวเกี่ยวข้องกับพระเจ้าปราสาททองนั่นก็คือปราสาทนครหลวงค่ะ
ใช่
แล้วก็สถานที่ที่เกี่ยวข้องกับพระเจ้าทรงธรรมนะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
วันนี้ก็หมดเวลาลงแล้วค่ะเดี๋ยวสัปดาห์หน้าเราจะพาคุณผู้ชมไปที่ไหนนะคะ
ค่ะ อา
จะมีสถานที่2แห่งเหมือนเดิมหรือเปล่านะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ก็ต้องรอติดตามรับชมกันค่ะ
ค่ะวันนี้เราทั้งสองคนนะคะน็อตกับน้องดาวคงต้องลาไปก่อนแล้วสัปดาห์หน้าจะพาไปที่ไหนอย่าลืมติดตามนะคะวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ